สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube ตะกร้อ เดินสายนะครับวันนี้ก็ขอแนะนำท่านผู้ชมมา ที่สนามสรรพวุธบางนานะครับ คู่นี้ก็เป็นการแข่งขันระหว่างอาร์ตท่าเรือนะครับเตะกับน้องเมย์นะครับเมย์พระราม2จับคู่เฉพาะกิจกับทางด้านของน้องเต้ยอมรชัยนะครับ เป็นเหลี่ยมข้ามหัวเปนะครับข้าม3หัว3เปนะครับอาร์ตท่าเรือมาวันนี้ก็เป็นเหลี่ยมที่ไม่ถนัดของน้องอาร์ตนะครับมาดูว่าน้องอาร์ตจะ กำชัยได้ไหมนะหรือว่าทางด้านน้องเต้ยกับน้องเมย์นะครับจะ เข้าวินในวันนี้นะครับเพราะว่า เต้ยกับ น้องเมย์เป็นเหลี่ยมที่ถนัดของแกนะครับมาดูอาร์ตท่าเรือนะครับเตะเหลี่ยมไม่ถนัดผลสกอร์จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปสัมภาษณ์ก่อนนะครับความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์นะสำหรับทางด้านของน้องอาร์ตแล้วก็น้องเต้ยกับน้องเมย์นะครับ นะ วันนี้ก็ขอสัมภาษณ์น้องอาร์ตหน่อยนะครับน้องอาร์ตมากี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้
0.00 ครับ
0.0 แต่ว่าวันนี้ก็ต้องสู้เต็มร้อยนะ มาเหลี่ยมไม่ถนัดนะฮะเดี๋ยวขอไปสัมภาษณ์ฝั่งน้นก่อนนะครับ อ่ะขอสัมภาษณ์แก๊งน้ำลายก่อนนะฮะน้องเต้ยนะครับมาเหลี่ยมที่ถนัดของเองมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับมาวันนี้ครับ
80
80นะฮะเมน้ำลายนี่นะครับโอ้โหนะมากี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เอาง่ายๆเกิดมาไม่เคยไปเจอใครต่อ2-1 เลย
นี่เหลี่ยมถนัดด้วยนะฮะมากี่เปอร์เซ็นต์เม
100%
100% นะฮะโอ้นะครับเอาละครับ
ถ้าชนะหาออเดอร์ที่เก่งกว่านี้หน่อย
นี่นะครับบอกว่าถ้าชนะมีนะฮะขอพบกับเก่งกว่านี้นะครับ ตอนนี้ผลการแข่งขันเป็นฝั่งทางด้านแก๊งน้ำลายได้เสิร์ฟก่อนนะครับเมพระราม2นะครับเปิดเกมเสิร์ฟนะครับ0-0นะครับเมเสิร์ฟจี้หน้าขวานำอาทาเรือไหลเข้าไปลูกนี้ห่างนะครับ ตีหัวไปโดนเกี่ยวนะครับเมลูกนี้ลากเล่นนะครับหลอกนี่นะครับเป็นแต้มสกอร์แรกมาแล้วสำหรับทางด้านของแก๊งลำลายนะครับ นำ1-0แล้วนะครับ เป็นเหลี่ยมที่ไม่ถนัดของน้องอาร์ตนะครับ อาร์ตนี่จะถนัดข้ามหลังเท้า ซะเยอะกว่านะครับ แต่ว่าพื้นตะกร้อเกมรับนะครับ อาร์ตท่าเรือนี้ไม่เป็นรองนะครับ มาสู้ราคาด้วยนะสำหรับแก๊งน้ำลายเพราะว่ามั่นใจในเหลี่ยมของตัวเองด้วยนะครับ ขึ้นนำไปแล้วนะครับ1-0ทางด้านของน้องเมย์นะครับ ได้เสิร์ฟนะครับ มาตรงตัวนะครับอาร์ตไหลเข้าไปลูกนี้โยดหุยเมย์บอกว่าสบายไหลเข้ามาเต้ยอมรชัยเรียบร้อยนะครับเป็นแต้มอีกหนึ่งแต้มนะครับ ขยับหนีไปเป็น2-0แล้วนะครับ นะฮะเล่นไปยิ้มไปนะสำหรับน้องเต้ยนะครับ เป็นนักกีฬาแล้วก็เป็นบรรดากองเชียร์ด้วยนะสำหรับน้องเต้ยนะครับมาเหลี่ยมนี้บอกว่ามั่นใจนะครับเหลี่ยมถนัดนะครับ2-0แล้วนะครับเมย์นะครับเสิร์ฟจีขวานะครับอาร์ตท่าเรือป้อนเข้าไปลูกนี้ห่างอีกแล้วนะครับตียาวไปโดนเกี่ยวนะเมย์ตักหลังเท้าลูกนี้ต้องเล่นนะครับโอ้โหนะครับจังหวะนี้ชิดเน็ตนะครับ ตัวไปติดตาข่ายเสียเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ หวัดดีป๋าโรดแปดริ้วนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แต้ม0-2อาทท่าเรือนะครับ เสิร์ฟไปตรงตัวนะครับ ไม่ป้อนเข้ามาเต้ยอมรชัยกระโดดหลอกลูกล้นนะครับ ข้ามได้3หัว3แปรข้ามได้หมดทุกคนนะครับ แปรสวนได้แต่ว่าห้ามสวนหัวในจังหวะแรกนะครับ เป็นฝั่งทางแก๊งน้ำลายได้เสิร์ฟนะครับ แต้ม2-0นะครับ เมตัดมาจังหวะนี้ตะโก้ออกนะครับปั่นมาหน้าซ้ายเลยนะครับ เมนี่ถนัดซ้ายธรรมชาตินะครับ0-2อาทท่าเรือได้เสิร์ฟ ไปหยอด เมรับ 1-2 ไหลมาเต้ยตีหัวมาจังหวะนี้ง่ายนะฮะโอกาสทำแต้มของอาทท่าเรือเอายกล้นได้แต้มนะครับ ขยับไล่มาเป็น1-2นะครับ นี่นะครับ ตะกร้อนะครับพื้นเกมรับนี่จะได้เปรียบฝั่งนี้นะครับแต่ว่าอาวุธนี่ฝั่งโน้นจะ ได้เปรียบได้คนละอย่างเสียคนละอย่างนะครับเสิร์ฟไปเข้าช่องกลาง เมไหลมาเต้ยตีเหลี่ยมนะครับ เล่นแบบสบายๆและสลับฝั่งโน้นนะครับ สวัสดี FC ที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับ เป็นเหลี่ยมแรกข้ามเป็นเหลี่ยมข้ามหัวแปรนะไม่ได้แลกข้ามนะครับเป็นเหลี่ยมข้ามหัวแปรได้ทั้งหมดนะครับ3หัว3แปรสำหรับวันนี้นะครับสนามสัมภวุฒิบางนานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงต้นเกมนะครับ แก๊งน้ำลายได้เสริมนะครับน้องเมย์นะครับ ตัดหน้าสายมานะครับอาร์ต รับไหลไปลูกนี้ยังห่างอยู่นะครับตีไปเกี่ยวได้ทันไหมเมย์ป้อนเข้ามาเต้ยหันหลังให้นะครับเปมาก่อนนะครับพยายามที่จะประคองเกมนะครับอาร์ตขยมไปติดเกี่ยวน้องเต้ยนะครับเมย์ลักเล่นลูกนี้หลอกเอาโอ้โห นะฮะ ระวังหัวชนกันนะสลับฝั่งโน้นนะครับไม่รู้ว่าใครจะมงนะครับ หลอกนะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสลับฝั่งโน้นนะครับขยับหนีไปเป็น3-1แล้วนะครับ
3-2ต่อ3-2ต่อ จะนั่ง3-2ต่อ ล้อมเท่าไหร่
นะครับฝั่งหน้าเสืออาทท่าเรือนี่จะ ดูแข็งกว่านะครับ แต่ว่าเป็นเหลี่ยมไม่ถนัดนะครับแต้ม 3-1 เสิร์ฟมาอาร์ตไหลไปโหลนเตยรับ 1-2 ลากเล่นนะครับจังหวะนี้โยงหลังได้อีก1แต้มนะครับ ขยับหนีออกไปเป็น 4-1 แล้วนะครับนี่นะครับความได้เปรียบนะครับเหลี่ยมถนัดนะครับ สกอร์ 4-1 นะครับ เมนะครับเสิร์ฟตัดซ้ายมานะครับอาร์ตจังหวะแรกไม่ดีนะครับจังหวะ2ไหลลงห่างตียาวไปโดนอีกแล้วนะโดนเกี่ยวเต้ยป้อนเข้ามาเมยังไงมองเหลือบมองนิดนึงตีไม่หนีตัวนะครับอาทท่าเรือไหลเข้าไปซ้ำอีกทีนึงเอาแล้วครับ ทำได้นะครับเจาะเข้าช่องกลางนะครับ ตามหลังอยู่ถึง3แต้มเลยสำหรับน้องอาร์ตนะครับ แต้ม1-4นะครับ อาร์ตเสิร์ฟไปเข้าหน้าซ้ายฝั่งข้างถนัดนะครับเต้ยหยอด ลูกนี้โอ้โหนะครับ เกี่ยวหลังเท้าไม่ขึ้นนะครับ สกอร์ยังอยู่ที่ 4-1 นะครับแก๊งน้ำลายได้เสิร์ฟนะครับน้องเมย์นะครับ เสิร์ฟไล่เส้นเลาะคอร์ดมาอาร์ตไหลไป ตีไปโอ้โหนี่นะครับตีไปฝั่งไม่ถนัดนะครับ เปิดแฉลบออกหลังนะครับ ตามหลังถึง3แต้มเลยนะครับดูนะครับว่าจะขยับแต้มได้ไหมสำหรับน้องอาร์ตนะครับ แต้ม1-4นะครับ อาร์ตเสิร์ฟเจาะไปเข้าช่องกลางเมไหลมาลูกนี้ โอ้ตีติดเกี่ยวอาร์ตป้อนเข้าไปตียังเกี่ยวได้นะครับเมลูกนี้ยังไงหลอกนะครับกระโดดหลอกไม่สำเร็จนะครับอาร์ตไหลเข้าไปซ้ำอีกทีนึงตีไปยัดตัวนะครับได้แต้มขยับแล้วสำหรับน้องอาร์ตนะครับ ไล่มาเป็น2-4เหลือ2แต้มทันนะครับ นี่นะครับพื้นเกมรับฝั่งนี้นะครับเหนียวแน่นกว่าแน่นอนนะครับ แต้ม2-4นะครับ อาทท่าเรือนะครับไปเอาจุดเกรงใจนะครับได้อีก1แต้มนะครับ ขยับไล่จี้มาเป็น3-4เหลือแต้มเดียวทันแล้วนะครับ นี่นะครับหน้าเสือนะครับหน้าเสือดูดีกว่าฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าได้พื้นเกมรับนะครับแต่ว่าอาวุธนี้ไม่ใช่อาวุธถนัดนะครับ แต้ม3-4เหลือแต้มเดียวนะครับอาทท่าเรือได้เสิร์ฟ ไปเจาะช่องกลางอีกแล้วนะครับ เมไหลมาเต้ยยังไงยึกยักนิดนึงนะครับ ตีมาดีนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สกอร์อยู่ที่4-3นะครับ เมย์นะครับจี้สายมาเอาอาร์ตจังหวะแรกไม่ดีจังหวะ2ไหลไป ตีโยงหลังตะกร้อลงนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้ม3-4นะครับ น้องอาร์ตเสิร์ฟไปหาน้องเมย์ ปอนเข้ามาเต้ยหยอดลูกนี้ทันไหมไม่ทันนะครับ โอ้ถือว่าหยอดดีนะครับสำหรับน้องเต้ยนะครับเหลี่ยมแพรวๆนะครับแต่ว่าความหนักนี่ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าหลักเหลี่ยมดีนะครับ
เลือดเยอะไม่ได้เตะ
สกอร์ตอนนี้ยังอยู่ที่4-3นะครับแก๊งน้ำลายได้เสิร์ฟนะครับน้องเมย์ จี้มาขวานะครับอาร์ตไหลไปสวยนะครับจังหวะนี้มงจ่อๆไม่เหลือนะครับ โอ้ถ้าเสิร์ฟไม่กินอาร์ตท่าเรือนี่ เป็นงานหนักของฝั่งโน้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าฝั่งโน้นนะครับถ้าตีไม่หนีตัวนี่โดนเกี่ยวแน่นอนนะครับ แต้ม3-4นะครับ อาร์ต เสิร์ฟเข้าช่องกลางอีกแล้วนะครับ เมไหลมาเต้ยตีเหลี่ยมมานะไม่หนีตัวได้นะครับ ลากเข้าไปตีประคองนะครับไปหาน้องเต้ยนะครับ เมไหลมาอีกทีหนึ่งหัวเสาลูกนี้ตีมาตรงหัวโอกาสทำแต้มของอาทท่าเรือจังหวะนี้ตีไป ได้ไหมได้ไหมยังได้นะครับเมแก้มานะครับอาร์ตซ้ำอีกทีหนึ่งจอๆนะครับโอ้โหนะครับยังเหนียวเหมือนกันนะสำหรับฝั่งโน้นนะครับ เมมาซ้ายเกี่ยวรองเท้าได้อาร์ตไหลเข้าไปอีกทีหนึ่งตียาวเต้ยเกี่ยวได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เหลี่ยมขวา ยังอยู่อาร์ต โอ้เสียเองนะครับตีไปนะครับติดตะข่ายนะครับ นะครับยืดสกอร์นี้ถือว่าเหนื่อยพอสมควรนะครับ ยังไม่เป็นแต้มสำหรับน้องอาร์ตนะครับ ยังเปลี่ยนเสิร์ฟอยู่นะครับ แก๊งน้ำลายนี่นำอยู่4-3 แต้มนะครับหลังจากสกอร์ห่างนะครับอาร์ตท่าเรือนี่ก็ไล่จี้มาจี้มาทีละแต้ม2แต้มนะครับ แต้ม3-4เอ้าโอ้โหเสิร์ฟมาจังหวะนี้ทางด้านของ อาร์ตท่าเรือแตกแล้ว ฝั่งถนัดเปิดหลุดไปนะครับ เป็นแก๊งน้ำลายนี่ขยับหนีไปเป็น5-3 แต้มนะครับ เกม12แต้มไม่มีเดียวนะครับสำหรับตะกร้อคู่นี้นะครับ5-3เสิร์ฟมาหน้าซ้ายอาร์ตลำเลียงเข้าไปลูกนี้ห่างนะครับโดนเกี่ยว มีไหลมาเต้ยอมรชัยโอ้โหได้อีก1แต้มนะครับ ตีเจาะมาหน้าขวานะครับ6แต้มเปลี่ยนฝั่งนะครับ ทางอาร์ตท่าเรือนี่ไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับส่วนทางด้านของโปเมกับน้องเต้ยมาอยู่ฝั่งนี้บ้างนะครับ นำอยู่6-3นะครับเกมเสิร์ฟนะครับ น้องเมย์นะครับ เสิร์ฟเจาะหน้าซ้ายเอาอาร์ตจังหวะแรกไม่ดีจังหวะ2ห่างนะครับ ตีมาประคองมาเมย์ 1-2ไหลเข้าไปเต้ยโดนไม่ถึงอาร์ต หยอดคืนเมย์ตักหลังเท้าได้เต้ยโอ้โหเสียนะครับตักหลังเท้าข้ามไปเสียนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางอาร์ตท่าเรือได้เสริมนะครับ3-6อาร์ตนะครับ มาตรงหัวเอามีจังหวะแรก2ไหลไปต้องลากเล่นนะครับหัวเวอร์นะครับ โอ้โหไม่รู้ว่าใครจะเล่นนะครับเกือบกระโดดชนกันนะครับ นี่นะครับแต่ก็เหลี่ยมข้ามหัวแปรทั้งหมดไม่รู้ว่าใครจะเล่นใครจะยกนะครับ บางจังหวะนี้อาจจะลากเล่นเองนะสำหรับน้องเมย์นะครับ แต้ม6-3อยู่นะครับ เมย์เสิร์ฟจี้หน้าซ้ายอาร์ตไหลมาสวยจังหวะนี้โยดพลิกเน็ตลงนะครับ โมไล แต้มนะครับ3-6อาร์ตมาช่องกลางเต้ย ยังไงป้อนเข้าไปให้เมย์เล่นนะครับลูกนี้โดนหลังเท้าเกี่ยวไหลเข้ามาอาทท่าเรือตีมาเป็นแต้มนะครับ ขยับจี้มาเป็น4-6แล้วนะครับ นี่นะฮะถ้าตีไม่หนักไม่แรงนะครับโอกาสเกี่ยวเยอะนะครับสำหรับอาร์ตท่าเรือนะครับ แต้ม4-6นะครับ อาร์ตได้เสริมนะครับ ตัดหย่อนหน้าซ้ายนะครับเต้ยเปิดป๊อกเดียวล้นนะครับล้นแปรได้นะครับอาร์ตโอกาสทำแต้มยงหลังตะก็ลงเป็นอีกหนึ่งแต้มสำหรับทางด้านอาร์ตท่าเรือนะครับ ไล่มาแล้วนะครับเม็ดเดียวทันนะครับ ครึ่งทางของเกมนะครับอาร์ตท่าเรือตามหลังอยู่สกอร์5-6นะครับอาร์ตได้เสิร์ฟนะครับ มาช่องกลางอีกแล้วนะครับเต้ยเปิดเมไหลลูกนี้ห่างเต้ยต้องแปรนะแปรกินโอ้โหนะครับจังหวะนี้เนียนนะครับ หยอดลงหน้าเนตนะครับ เป็นฝั่งทางแก๊งน้ำลายได้เสิร์ฟนะครับมีนะครับไปหน้าซ้ายหน้าขวานะครับ อาร์ตลูกนี้ห่างนะครับตีมาโอกาสทำแต้มได้ไหมเต้ยอมรชัยตีไปเกี่ยวได้อยู่นะครับตีไม่แรงนะครับ อาร์ตไหลมาตีหน้าขวาเอาแตกนะครับสำหรับน้องเมย์นะครับ เต้ยตีไม่แรงนะครับไปฝั่งถนัดด้วยนะครับ ยังเปลี่ยนเสิร์ฟอยู่นะครับ แต้มนะครับ5-6เมไหลเข้าไปเต้ยลูกนี้ล้น โอ้ยแต่ก็ออกตีเสมอเรียบร้อยสำหรับน้องอาร์ตท่าเรือนะครับ เสมอเป็น6-6แล้วนะครับหลังจากเปลี่ยนฝั่งนี้ทางด้านของน้องอาร์ตท่าเรือนี้เล่นดีขึ้นมานะครับ แต้ม6-6นะครับอาร์ตได้เสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟเจาะมาหาน้องเมย์แล้วนะครับจังหวะนี้ไหลไปเต้ยยังไงโยนหน้าเนตโดนหลังเท้าเกี่ยวได้ลำเลียงเข้ามาตียาวๆแต่ก็เป็นแต้มนะครับขยับพลิกขึ้นนำแล้วนะครับ เป็น6-5แต้มนะครับ คอมเมนต์เข้ามาไหมนะครับ ขออภัยนะครับที่ไม่ได้ตอบนะเพราะว่าไม่เห็นนะครับเสิร์ฟมาเอาหน้าซ้ายเมไหลเข้าไปเต้ยลูกนี้ล้นไหมพลิกเน็ตลงหูยังดีนะครับแต่ก็ ขี่หัวเน็ตพลิกไปฝั่งโน้นนะครับ แต้ม7-6นะครับเมเสิร์ฟไปไล่หน้าซ้ายนะครับ อาจไหลมาลูกนี้อยู่กลางคอร์ตนะครับตียาวมาโดนนะครับโดนเกี่ยวไหลเข้าไปเอ้ายังไงหัวชนกันไหม นะครับไม่รู้ใครจะมงนะครับ อาร์ตนะครับแก้มาอีกครั้งหนึ่งเต้ยเปิดต้องให้เมเล่นแล้วนะหน้าเน็ตนะครับตียัดตัวอาร์ตท่าเรือไปไหนไปไหนโอ้โห มองลูกไม่ทันนะครับหาลูกไม่เจอสำหรับน้องอาร์ตนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ ตีเสมอเรียบร้อยนะครับเป็น7 เท่านะครับ แต้มมาอยู่ที่7-7แล้วนะครับ เมย์นะครับเสิร์ฟไปลูกนี้ง่ายนะครับตรงหัวอาร์ตไหลเข้ามา มงมาง่ายนะครับ โอกาสทำแต้มของแก๊งน้ำลายเมย์พระราม2นะมงจ่อๆไม่เหลือได้แต้มนะครับขยับพลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งเป็น8-7นะครับ ฝั่งนี้ปรับเปลี่ยนเกมแล้วนะครับเป็นน้องเต้ยนะครับเต้ยนี่ไปยกนะครับเป็นตัวยกแทนให้เมย์เข้าทำแล้วนะครับเพราะว่าเต้ยนี่ตีนะครับตีไม่หนีตัวอาร์ตนะครับแล้วก็ไม่แรงนะครับ เอาทางด้านเมย์นี่ไปตีจะคมกว่านะครับดูนะครับการปรับเปลี่ยนเกมจะดีขึ้นไหมนะครับ8-7จี้ไปซ้ายอาร์ตมีหลุดนะครับท้ายคอร์ดโยงมาเมย์ เอารับไปให้เต้ยเล่นนะครับเต้ยตีเหลี่ยมได้แต้มนะครับขยับหนีไปเป็น9-7นะครับเสียงดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับน้องเมย์กับน้องเต้ยนะครับ แต้ม9-7นะครับ มีนะครับเสิร์ฟตัดไปพลิกเน็ตโอ้โหอีกหนึ่งแต้มสำหรับฝั่งทางแก๊งน้ำลายนะครับ ขยับหนีไปเป็น10-7นะครับห่าง3แต้มแล้วนะครับ นะครับมั่นใจนะครับ เสิร์ฟอย่างนี้ใครจะไปรับนะครับพลิกเน็ตลงเลยอย่างนี้นะครับ แต้ม10-7นะครับเมนะครับเสิร์ฟจี้สายหลุดไปอีกหนึ่งแต้มขึ้นแท่นไปเรียบร้อยแล้วนะมีนะครับมาแล้วนะน้ำลายน้ำลายเต็มสนามนะครับ เม็ดเดียวเกมนะครับหลังจากสูสีในช่วงกลางเกมตอนนี้หลุดยาวๆสำหรับน้องอาร์ตนะครับนี่นะครับถ้าบดบี้ไปนี่เหลี่ยมถนัดจะได้เปรียบนะครับ ดูว่าจะล็อกเกมเสิร์ฟได้ไหมนะครับเม็ดสุดท้ายนะครับ แต้มนะครับ เม็ดเดียวเกม11-7นะครับเกม12นะครับเมไปตรงหัว อาร์ตล็อกได้ไหมไหลเข้ามาตีโดนเกี่ยวขวาไหลขวาเลยนะกายยกขวาเต้ยโอ้ยตะก้อเป็นแต้มทำไม่ได้นะสำหรับน้องเต้ยนะครับ ยังอยู่นะสำหรับอาร์ตท่าเรือนะครับยังไม่เกมนะครับ นะจะเป็นจุดเปลี่ยนเกมของฝั่งนี้ไหมนะครับน้องเต้ยนะครับปิดเกมไม่ลงนะครับ7-11นะครับโอกาสของอาร์ตนะครับต้องไล่มาก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ ตัดมาหาน้องเต้ยออกนะครับ set point อีกครั้งหนึ่งของน้องเมย์นะครับแก๊งน้ำลายนะครับ อาร์ตท่าเรือนะครับต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับ 11-7นะครับ เม็ดเดียวเกม เมย์เสิร์ฟตัดไปอาร์ตไหลมาลูกนี้ตีหยอดเกี่ยวรองเท้าได้ไหลเข้าไปเมย์บอกว่าเล่นเองดีกว่านะครับจังหวะนี้เป็นแต้มเกมนะครับ นี่นะฮะ โอ้โหนะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์น้องเมย์ก่อนนะนี่ฮะ
100%
100% นี่นะครับเป็นเหลี่ยมถนัดนะครับโอ้โหนะครับ โอ้แจ่มแจ๋วนะครับน้องเมย์นะครับเต้ยบอกว่าจีบมาทั้งปีเพิ่งได้เหลี่ยมนี้
ทีมชาติครับอาท่าเรือ
นี่นะครับขอปะทะใครต่อ
หนึ่งบางชัน
หนึ่งบางชันโอ้โห เต้ยกล้าสู้หรือเปล่าเต้ยหนึ่งบางชัน
หนึ่งบางชันมาเลย
โอ้โหนี่นะครับ <laughs> ข้ามเป ก็ขอจบกันบรรยายเกมเพียงนี้ก่อนนะสวัสดีนะครับ